เควีครับครับ ครับพี่
พี่เอกวันนี้สายชาร์จแบตผมหลุด พี่เอกเป็นป้า ชอบเอาโทรศัพท์ไปข้างตัว เอาเงียบ เออ
นะครับพี่ เสียงหาย อย่างเงียบดีเฮ้ย กาดเลือดกาด
พี่ stream แล้วไม่อยากเปิดไหม
หาย โดนยิงใช่ไหมล่ะออนแบบไว้
พี่โดนแบน โดนแบน
พี่เอกโดนทาอีกแล้ว
หน้าตั้งเลย
เอาพี่เอกหาย
ใช่พี่หาย
ได้ได้ได้มามามาเข้าเกมเลยมาเล่นไหนกัน
พี่เอก
ผมจะบอกว่าขอจอ
วินเตอร์
โดน
ที่
ดีกว่า
ทาอีกแล้ว
เข้าเกมเข้าเกมเข้าเกม มาครับผมสจกี่ commander เท่าไหร่แล้วเนี่ย จะคอนยัง
เมื่อกี้บอกอีก5 ดาวปะ
เฮ้ย5 ดาวได้อยู่ไหมมาทันอยู่ทันอยู่
ก็เหลือ4 ดาวปะ
เข้าเกมเข้าเกม
เอดีไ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 อดีผมไอดีผมจะเล่นไอดีผม
โอเค
เอามายัง
แล้วแต่แล้วแต่ไหวหรอ
นะ
ไหวหรอ
อะไรไหว
<laughs> มามา
ได้แรงเลยพี่
แล้วทำไมถึงไม่ไหว
เข้าเข้าเข้า
หมายถึงว่าพี่เนทอะแบกไหวไหม ต้องถามงี้ว่า
สบาย
ไหวไหวไหว
อันนี้ได้แรงอะไร
เออก็ได้คอมเหรอ
ฮะ
ไงอ่ะเป็นไรอะพี่
คอนคอน
คอมมาล่ะ
คอนด้วยก็ได้มาคอนดาวได้น้อยอ่ะ
ไปดิ
52กำลังดีเลย
ขอจอสร้างนะ
5-2โอเค
เฮ้ยเขาเกมว่าเขาเกมว่าแบบดีด้วย
นี่มันดีแรงตี3ไม่เป็นไรหรอกเล่นได้ยาว
พี่ลงตีสองใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่มันกลัวนอนไม่หลับเนี่ย เอาแล้วบัตรกันดาวเอ้าทำไมพี่มีบัตรกันดาวผม ทำไมคนอื่นมีหลายอันจัง
คอน12เล่นด้วย
ขอร้อง โปรตีไป ผมอยู่ไหน เปิดขึ้นมา
เดี๋ยวพี่เอา
ไม่ลืมเปลี่ยนไอดี
ID สี่เดียว
ไม่ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
อันนั้นพี่เปลี่ยน ID พี่เล่น ID สี่
เสร็จเมื่อไหร่จะสร้างห้อง
มาตามแล้วเมื่อกี้ไม่ใช่กูมา
เชิญหน่อยพี่เนทเชิญหน่อยเชิญหน่อย
หล่อนแน่ๆเลย
อีก 6ดาวแล้ว
สร้างดีกว่าเฮ้ย มันไม่ตายหรอก สร้างปอนสร้างไปปอน เลือกคนแรกอะสร้าง
ปอนสร้างเลยปอน
สจสร้างไม่ใช่เหรอ
หกดาวหกดาวเดี๋ยวสร้างเกมหกดาวสร้างเกม ก็อย่าลืมไปเตรียมโปเกมอนไว้นะครับ วันนี้เราอาจจะเล่นโปเกมอนแล้วก็ PUBG เนาะ
เออ
อย่าลืมไปเปิดทวิตพี่ไว้ด้วยนะครับทวิตอะทวิตอะ
เดี๋ยวเขาไอ้กัด คนไหนอะ มาปอนเข้ามา
เข้าเลยเข้าเลย
ที่ข้างในที่ข้างในบอก
เฮ้ยเดี๋ยววันนึง มันเกินนี่หว่า
พี่เอกอะพี่เอกอะ
เข้าแล้ว
อ๋อมันอ๋ออ๋ออ๋อมันเกินเดี๋ยวออกให้เดี๋ยวออกให้มีใครตาปอนตานี่หว่ากัดเข้าเลยกัด ในห้องอะไรในห้องอะไรแล้วพี่
286458
โอเค
เอาพี่เอกออกเหรอ
ก็พี่คนแรกพี่คนแรก
พี่ออกพี่ออก
ออกป่าอ๋อ
ใหญ่เพื่อนเลิฟเล่นไง
ไม่คนไม่ครบนี่
พี่เนทพี่เนทพี่เนท
บ้าเปล่า
พี่เนท เร็ว
กาดกาดเร็ว
คนไม่ครบเนี่ยขาดคนนึง
เออก็รอมึงอยู่เนี่ย
คนไม่ครบ
กอดเกมมาแล้วเล่นนะเบื่อทำไมอ่ะใครจะเหลี่ยมกู
พี่ออกก็ได้
ไปแดง
<laughs> เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย ชู เชื่อใจในตัวปอดิ หรือว่ามันมีหกคนไง
สวัสดีครับเดี๋ยวตอนนี้ก็จะเป็นเก็บดาวเนาะเก็บดาวคนที่ยังไม่คอนเนาะใครที่คอนแล้วก็ดูไปก่อนนะครับดูไปก่อนเนาะ
หรือใครไม่ค่อยมาเล่นกับผมก็ได้นะแบบที่แบบไม่ได้เล่นอ่ะ
ใช่ ก็จะมีสจกับปอนเนาะยังไม่คอนนะครับ
ให้สามคนแบกอ่ะพี่เอก เรารับดาวฟรีๆวะเนี่ย
พี่เล่น carry ก็ได้นะ
พี่เอกเคยเรียกก็ได้
เออ
แม่อะไรยังเหรอ ขอเล่นละกัน
ต้องขอป่านะขอร้องแต่ได้มีคืออะไร ครับพี่เอก
หยกไงป่าหยกไง
เออพี่หยกป่าพี่หยกป่า
อ๋อ
พี่หยกป่าพี่หยกป่าแน่นอนชนะแน่นอน
ปอนไม่โชว์ป่าเหรอ
ไหวที่ไหนล่ะ
พี่บอลป่าอย่างงี้แล้วนอก
ไหวเชื่อพี่ดิ
ไหนต่อจอแบกได้
โอเคได้ตามนั้นตามน้ำไป
ปอนป่าใช่ไหมครับ
ท่านพี่หยกกลางอ่ะโอเค
โอเค
พี่เอกเป็นคนเลือกให้ผมเอง
แล้วแต่แล้วแต่
ตัวอะไรที่มันละลายแทงได้ดีวะ
เอ้า โยกไปแล้วเหรอ
ลาวิวโนหนึ่งลาวิวโนหนึ่ง
มันโชว์หมดแล้ว อ๋อไม่อันนี้เป็นรหัสหลักเขาเนาะเป็นรหัสหลักรหัสหลัก <laughs> ไม่ใช่รหัสรองนะไม่ใช่รหัสรอง มา6 ดาวแป๊บเดียว6 ดาวแป๊บเดียวเอง แล้วจากนั้นเรามาเล่นสร้างเกมกันเนาะ
ถ้าหกดาวผมก็ไปอยู่ไอ้นี่ดิ คอมสอบไอ้ยคอม
โอเคครับผมเดี๋ยวมาใหม่เจอครับ
พี่เอกต่อจากคอมไอบีคือคอมอะไรนะ
IV ก็เป็นคอม3
น่าจะใช่
I 3ตัว
วันป่าแล้วกัน
เดี๋ยววันนี้มีเล่น PUBG นะครับผมอย่าลืมเตรียมไปอัปเดต PUBG ไว้นะครับ
เย่
ก็บัตรใครสร้างนะเนทเตรียมไป
ดีใจจังเลย
เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเออบัตรไว้
ซื้อบัตรด้วยนะ
อืมบัตรอยู่ไหน
เออบัตรอยู่ไหนผม
ประเด็นคือ
บัตรอยู่กับเนทครับ
ลืมผมหาไม่เจอนะพี่
เดี๋ยวพอสร้างเอ้าไม่มีบัตร <laughs> จบครับทีนี้
ทอนนี่เขาใช้เซตอะไรกันนะ ไอ้ทอนนี่เขาใช้รุ่นอะไรกันนะ แรงขี้เหรอ ไม่ทันละ
<laughs> จะป่ายังไม่รู้รุ่นโอ้ยปอน
ไวทีไวที
อะไรเนี่ยป่าจริงไหมเนี่ย
ผมไม่ได้เล่นทอนพี่ผมเล่นป่าผมไปเล่นแอสซัสซินนุ่น
ทำไมรอบนี้เล่นถอดนะ
ก็เห็นมันหลุด โอ้พี่เองนะสงสารเขานะคิวเลนน่ะเป็นได้แค่เพื่อน พี่เอกต้องพิมพ์รอ
ตึงครับตึงครับ โปเกมอนมีเล่นอยู่ครับแบบมีเล่นโปเกมอนนะครับแล้วก็มี
พี่เอก
PUBG เนาะช่วงรีแรงเนาะ
ต้นเกมพี่เอกต้นเกมพิมพ์ก่อนเป็นได้แค่เพื่อน ต้องพิมพ์ต้องพิมพ์
คืออะไรอะ
คิวเลนนะคิวเลนน่ะ
อะไรวะมันคืออะไรอะ
เห็นพี่เอกเห็นไหมนะคู่รักทั้งนั้นน่ะ
จริงเหรอ
มีคิวเลนคนเดียวน่ะ
โอเค
พี่เอกเลยไหลปะ
หึ ไม่นะปกติ
ไหลไหลปะพี่เอก ผมทำไมไหลไหลวะ
ใครที่มาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับตอนนี้ใกล้จะ 3,500 sub แล้วนะครับผมอีก 30 sub เท่านั้นนะครับ บล็อกบล็อกบล็อกเออมีคนมา ไม่ตาย
พี่เอกโดนซีซี
พี่กลับมา ไม่สาจรกลับมา คิวเลนมา คิวเลนอยู่บนคิวเลนอยู่บน
เฮ้ย เอาสีฟ้าดีกว่า
At Mildar, I can sleep till 3 in the afternoon.
พี่
โอ้ไม่โดนคิวเลนคิวเลน
โดนเทลอะพี่
ใช่ใช่ใช่ระวังคิวเลน มันมาหลอดเจ็บอยู่นะ
พี่เอกเน็ต
โอ้ปอนนิ่งไปเลยโอ้จบแล้ว ไม่ตายด้วยเอาคิวเลนตายคิวเลนตาย
พี่เอกเน็ตผมเป็นไรวะ อยากซื้อเราเตอร์ใหม่นะ
ตอนตายใช่ไหม
อยากซื้อเราเตอร์ใหม่นะแต่ไม่มีตังค์
เฮ้ยไม่โดน จริงๆถ้าปอนงดเติมเกมสักนิดนึงอ่ะเราไปให้แม่ซื้ออ่ะเก็บตังค์อ่ะมันแค่2,000เองนะไม่เกินเนี้ยอย่างดีเลยอ่ะ
พี่เอก พี่เอกครับ
ครับ
ช่วงนี้ผมไม่ได้ค่าขนมเลยครับ จริงๆนะ
เนี่ยดูดิ
เนี่ยผมไม่ได้ค่าขนมเลยอะ
ปอนเอาไปเติมเกมเอาไป donate สตรีมเมอร์แบบ อะไรอ่ะผมปอนเนี่ย เราปอนเราเก็บไว้สักเดือนละ500ดิที่ว่า
ต้องรอคนที่บ้านผมไม่อยู่อะพี่เอก
ขโมยตังค์ใช่ไหมล่ะ
ถึงเขาจะให้ตังค์
อ๋อ
ต้อง
สอง
ไม่ใช่เหรอ
อันละ2,000ก็ได้ดีแล้วเนี่ย
ถึงจะให้ตังค์ เขาถึงจะให้ตังค์อะถ้าไม่มีใครอยู่บ้านอะ
อ๋อ ว่าใครไม่อยู่บ้านแล้วแม่งเอาแม่ง
มีที่ไหนอะงัดไปหมดแล้ว
โอ้โห
โทรศัพท์ก็มีผลต่อเน็ตนะไม่ใช่ว่าเปลี่ยนเราเตอร์แล้วมันจะดีเลยแต่ถ้าโทรศัพท์เรามันไม่ดีมันก็ไม่ดีอะอยู่ดีอะ
โทรศัพท์ผมก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น
มันต้องสองทางอะทั้งโทรศัพท์ดีแล้วก็ตัวปล่อย Wi-Fi ดีด้วย มัน